สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนะครับ ชางกีนะครับที่ Singapore นะครับผมพอดีวันนี้ผมมาส่งเพื่อนกลับเมืองไทยคนหนึ่งนะครับผมก็เลยถือโอกาสมา เดินเที่ยวที่เจเวลนะครับที่น้ำตก ข้างๆสนามบิน นะครับสวยมากนะครับแต่ที่มาสะดุดตาเลยนะครับก็คือ มาเจอไม้ไผ่นะครับที่เขาจัดแสดงแล้วก็มีตัวหมีแพนด้าให้ดูนะครับตัวเนี้ยผมดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็น ไผ่ดำธรรมดานะครับแต่เขาจัดวางในกลุ่มเพื่อที่จะให้ดูเป็นไผ่ลำเดี่ยวนะครับผมจริงๆแล้วก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องชัดๆนะครับว่า ในส่วนของ ไผ่แล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามของเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับผม ตามที่บอกไว้นะครับว่าตัวนี้เป็นไผ่ดำตัวหนึ่งนะครับผม นี่คือชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะครับ มาจากเมืองจีนนะครับผม สะดุดตามากเลยนะครับ จุดพิกัดจะอยู่ข้างๆลิฟต์แก้วนะครับ ตรงบริเวณโดยรอบของเจเวลนะครับข้างๆน้ำตกนะฮะ ดูนะครับเพื่อนๆดูสวยนะเขาจะเอามาจัดวางเรียงกันนะครับ เป็นกลุ่มนะครับแล้วก็มองไปนะครับทีเนี้ยสิ่งที่สะดุดตาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือถูกใจเด็กๆมากนะครับก็จะเป็นตัวหมีแพนด้านะครับผมสังเกตนะครับเด็กๆก็ที่มากับพ่อกับแม่ก็ถ่ายรูปนะครับผม ดูนะครับ นี่คือ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาอย่างที่บอกนะครับเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับผม เรามาเริ่มจากที่ลักษณะใบกันก่อนนะครับ ดูเพื่อนลักษณะใบของเขานะครับ ใบมันนะครับยาวเรียวนะครับผม แล้วก็ ด้านหลัง ออกด้านนิดนึงนะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับผม จุดที่เขาปลูกนี้จะอยู่ ด้านในห้างนะครับก็ มีความเขาเรียกอะไรอะ อากาศเขาจะเย็นอยู่แล้วนะครับผม อากาศเขาจะเย็นนะครับผมแล้วก็ อุณหภูมิคงที่ตลอดนะครับผม เดี๋ยวเราดูลักษณะลำชัดๆใกล้ๆกันนะครับผม ดูนะครับ มีความเขียวแล้วก็ อมน้ำตาลนะครับ ไม่ได้ดำสนิทนะครับเหมือนไผ่ดำติมอร์หรือว่าเป็นไผ่ดำชวานะครับเท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย กลุ่มไผ่ดำหรือว่าไผ่ลำเดี่ยวพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราจัดวางได้ถูกลักษณะหรือว่า ถูกมุมนะครับมันจะทำให้ บรรยากาศดูร่มรื่น ดูน่ามองนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ เฮ้ย มันออกดอกปะครับเนี่ย ไผ่ตัวนี้ออกดอก เฮ้ย แต่เมล็ดฝ่อนะฮะ ไม่น่าเชื่อ ไปดูมุมบนกันบ้าง อยากให้ดูยาวๆไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ คือผมไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปไม้ไผ่นะครับวันนี้แต่ว่าพอดีมาเจอก็เลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับผม ไผ่กลุ่มนี้อยู่ข้างน้ำตกเลยนะครับเพื่อนๆ ลักษณะ กอแล้วก็โคนของเขาในจุดนี้นะครับก็คือจะเป็น กอที่มีเง่าเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ เขาน่าจะนำมาปลูกหรือว่าจัดวางให้เรียบร้อยนะครับผมก็คือมีการแตกแขนงแตกหน่อมาจากผิวดินนะครับผมซึ่ง ก็คือมันก็ไม่ได้โล่งซะทีเดียวนะครับ ไม่ได้แบบเป็นไผ่ลำเดี่ยวซะทีเดียวนะครับผม ดูผมว่า หลักๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่ไผ่ลำเดี่ยวจริงๆน่าจะเป็น ไผ่ที่มีการนำมาปลูกเป็นลำเดี่ยวมากกว่านะครับผม เดี๋ยวไปค้นดูใน อินเทอร์เน็ตอีกทีนะครับผมว่าไผ่ตัวนี้จริงๆแล้วก็คืออะไรนะครับจากรูปที่เราเห็นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมหลังจากที่ผมพาดูกัน ไปแล้วนะครับก็ เห็นความสวยงามของไผ่ตัวนี้นะครับก็คืออย่างที่บอก ไผ่เรามาจัดเรียงจัดวางนะครับให้อยู่ในองค์ประกอบที่เหมาะสมความสวยงามก็เกิดขึ้นนะครับผมวันนี้ก็ สวนไผ่แทนคุณนะครับก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มาที่สถานที่แห่งนี้นะครับที่ Jewel Changi นะครับที่สนามบินที่ Singapore นะครับก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่ายไม้ไผ่นะครับแต่ว่าพอมาเจอก็ เลยอดไม่ได้ที่จะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็คงจุใจกันแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูไผ่ สวนไผ่แทนคุณแล้วก็ไผ่ที่สวยที่พามาดูวันนี้นะครับผม ก็ลาไปกับ วิวน้ำตกนะครับเจเวลนะครับสวยๆด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ป่าไผ่ตรงนี้นะครับผมย่อมๆนะครับผมตอนนี้ผมวันนี้คงลาไปก่อนนะครับสวนไผ่แทนคุณลาไปก่อนสวัสดีครับ